สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทบทวนนะคะบทเรียนทางโหราศาสตร์ไทยกันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่ทบทวนเกี่ยวกับเกร็ดโหรนะคะเพราะว่าบางทีหลายท่านเนี่ยนะคะก็ จะมีข้อสงสัยเยอะเหมือนกันว่าอันนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ มันจะมีความหมายว่าอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไม่สามารถตอบหมดจริงๆนะคะเพราะว่ามันมีหลายคลิปนะคะแล้วก็คอมเมนต์จะเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเราฝึกแปลกันเองดีกว่านะคะว่าอะไรเป็นอะไรนะคะวันนี้ก็หยิบยกมาส่วนหนึ่งมาพูดให้ฟังนะคะว่า เผื่อทบทวนช่วยในการพยากรณ์ช่วยในการแปลวิเคราะห์ดวงกันนะคะ ก็เริ่มต้นเลยก็แล้วกันนะคะ เขาบอกว่า เจ้าชะตาใดก็ตามที่มีดาวปุตตะเป็นมหาอุด นะคะ เจ้าชะตาจะได้บุตร บริวารที่ดีนะคะอันนี้ถือว่าดีละนะคะ แล้วก็ส่วนดาวจันทร์นะอันนี้พูดถึงดาวจันทร์ละ ดาวจันทร์ที่ได้ตำแหน่งนิจ จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ย มีจิตใจมีความคิดที่ไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะคะก็คือ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะคะสำหรับดาวจันทร์เป็นนิจเนี่ยนะคะ ต่อไปนะคะ ดาวกาลกินีค่ะ คนที่มีดาวกาลกินีนำหน้าลัคนานะคะจะส่งผลให้เจ้าชะตานั้น เป็นคนที่ มีความโกรธมีความโมโหโทสะร้ายนะคะอันนี้ลองดูนะคะว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ส่วนคนที่มีดาวอาทิตย์กุมลักษณ์ ดาวอาทิตย์กุมลักษณ์เนี่ย จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ย เหมือนกับอยู่ไม่ค่อยติดที่นะคะ จะไปนู่นไปนี่นะคะไม่ค่อยอยากจะอยู่ ที่ใดที่หนึ่งนานๆหรือไม่ บางคนอาจจะไม่ได้ว่าย้ายอะไรมากมายก็อยู่บ้านไม่ค่อยติดแล้วนะคะอันนี้ลองดูแล้วก็ยังส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ย เก็บทรัพย์สินหรือว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ด้วยนะคะมันมีเหตุที่ต้องใช้นะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งนะคะที่เขา ให้มาเนี่ยกฎเกณฑ์ ทีนี้เขากล่าวไว้ว่า ดาวที่เกี่ยวกับทักษะบริวารเนี่ยนะคะ ก็จะมี ดาวมูละ ร่วมกับดาวมนตรีเนี่ยนะคะถ้าใครมีดาวมูละร่วมกับดาวมนตรี จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีที่พึ่งที่ดีเห็นไหมคะ แล้วดาวที่ เป็นดาวกาลีหรือว่ากาลกินีเนี่ย ถ้ากลุ่มลัคนา นะคะแต่ได้มาตรฐานเป็นนิจ ถ้าได้มาตรฐานเป็นนิจเนี่ย ถ้าบวชเรียนบวชพระเนี่ยดีค่ะ จะถือว่าโอเคเลยนะคะอันนี้ก็สำหรับใครที่มีดาวกาลกินีกุมลักษณ์แล้วก็ดาวนั้นได้ตำแหน่งนิดไปบวชก็ดีนะคะ ก็อาจจะ ทำให้จิตใจสงบด้วยคือแล้วก็ไม่ต้องเคร่งเครียดในทางโลกเยอะเนี่ยนะคะ ทีนี้ ดาวพุธเนี่ยนะคะดาวพุธนี่เป็นดาวที่เกี่ยวกับคำพูดคำจา ถ้าสลับเรือนกับดาวอังคารเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตานั้น จะมีวาจาหรือว่าคำพูดคำจาที่ค่อนข้างเฉียบขาดเด็ดขาดนะคะอันนี้ถือว่าโอเคนะคะ ส่วนดาวพุธ ถ้าร่วมกับดาวกาลกินีจะส่งผลให้เจ้าชะตา พูดจา ไม่ค่อยรื่นนะคะก็คือ ตะกุกตะกักนะคะพูดติดติดขัดขัดไม่ค่อยราบรื่นเราต้องฟังดีๆอะไรเงี้ยถ้าพุธร่วมกาลกินีเนี่ยนะคะ ทีนี้ถ้า ลัคนาของเราเนี่ยอยู่ในเรือนกาลกินีเนี่ย เขาบอกว่าจะส่งผลให้เจ้าชะตาเหมือนถูกรังแกได้ง่ายนะคะ แล้วก็การทำมาหากินเนี่ย การประกอบอาชีพเนี่ยถ้าอยู่ที่เดียวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าย้ายที่อยู่ ก็เจริญได้นะคะก็จะเจริญเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการโยกย้ายแก้เคล็ดบ้างนะคะเผื่อจะดีขึ้นนะคะ ทีนี้ ยังมีอีกเนี่ยนะคะเขากล่าวว่าดาวศุภะเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นดาวกาลกินีเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจะส่งผลให้เจ้าชะตานั้นไม่ค่อยสนใจงานในบ้านเท่าที่ควรนะคะ แต่ถ้าดาวกัมมะดีก็อาจจะไปสนใจงานนอกบ้านก็ยังดีนะคะแต่ว่าถ้าดาวศุภะเนี่ยเป็นกาลกินีแล้วเขาบอกว่าจะไม่ค่อยสนใจงานในบ้านเลย อันนี้ก็ยุ่งหน่อย <laughs> ทีนี้ ถ้าดาวบริวารเนี่ยนะคะดาวบริวารเป็นมหาจักร นะคะก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ย มีบุตรมีบริวารที่ช่วยเหลือ ท่านดีนะคะก็คือเจ้าชะตาเนี่ยจะโชคดีตรงมีบุตรบริวารดีคอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลได้ดีด้วยนะคะ ส่วนดาวเดชนะคะถ้าดาวเดชตกวินาศ ก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยมีอำนาจบารมีเท่าไหร่นะคะเพราะดาวเดชตกที่เสียนั่นเองเนี่ยนะคะ ดาวมูระที่ตกวินาศก็ส่งผลให้ ทรัพย์สินหรือ หลักฐานของเราเนี่ยหลักฐานก็คือการมีบ้านช่อง การมี เขาเรียกว่าไงมีทรัพย์สินส่วนตัวมีอะไรเนี่ยไม่ค่อยเยอะเนี่ยนะคะ อันนี้เพราะว่าดาวมูระตกวินาศนั่นเอง ดาวอุสาหะ นะคะดาวอุสาหะ ถ้าตกที่เสียหรือได้ตำแหน่งเป็นนิดด้วยเนี่ยนะคะ หมายถึงว่า ได้ตำแหน่งเป็นนิจก็ได้ หรือตกที่เสียก็ได้เนี่ยนะคะนี้แยกกันเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีความขยันเท่าไหร่ หรือความขยันไม่คงที่นะคะ เดี๋ยวก็ขยันเดี๋ยวก็ขี้เกียจเนี่ยนะคะ ก็ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ นะคะสำหรับดาวอุตสาหะนะคะ โดยเฉพาะอุตสาหะที่เป็นนิจเนี่ยก็คือความขยันไม่ค่อยคงที่ แต่ถ้าอุตสาหะตกที่เสียเลยก็คือไม่ขยันนะคะ ถือว่าเราแหละเลยก็ได้เนี่ยนะคะ ทีนี้ ถ้าเป็นดาวกาลกินีเนี่ยนะคะหรือว่าดาวกาลีเนี่ย ถ้าเป็นนิจเนี่ยเขาบอกว่า ถ้ามีศัตรูเนี่ยศัตรูก็จะค่อยๆหมดไปนะคะก็คือมีศัตรูได้ไม่นานมันก็จะหายไปนั่นเองนะคะอันนี้เป็นลักษณะของคนที่มีดาวกาลีนะคะเป็นนิจ นะคะทีนี้ สิ่งที่มองเห็นอีกอันหนึ่งเนี่ยนะคะเขากล่าวไว้ว่า คนที่มี ดาวพันธุเป็นตนุเกษตร แล้วกลุ่มตนุเศษ นะคะ ก็ส่งผลให้เจ้าชะตามีญาติพี่น้องน้อยนะคะ อันนี้ก็ลองดูว่าจริงหรือเปล่า แล้วคนที่มีดาวพฤหัสนะคะร่วมดาวกาลกินีเนี่ยนะคะ จะเป็นคนที่ ฉลาดแกมโกงนะคะ ส่วนดาวพฤหัสถ้าอยู่ภพวินาศนะคะเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ มีปัญญาหรือว่ามีสติปัญญามีไหวพริบที่ค่อนข้างดีพลิกแพลงได้แล้วแต่สถานการณ์นะคะอันนี้ ก็ถือว่าเป็น จุดที่ดีนะคะส่วนดาวกาลกินี ได้ตำแหน่งมหาจักร กาลกินีได้มหาจักรแต่ไม่ได้กุมลัคนาเนี่ยเขาถือว่าร้ายแรงนะคะจะส่งผลร้ายนะคะการส่งผลร้ายก็ต้องดูว่า อยู่ในเรือนอะไรเป็นเจ้าเรือนอะไรด้วยนะคะมันก็จะครอบคลุมความหมายเหล่านั้นด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นเกร็ดโหรที่ครูบาอาจารย์ท่าน ก็สอนสืบทอดต่อๆกันมาก็นำมากล่าวมาเล่าสู่กันฟังนะคะทบทวนอีกครั้งนะคะก็จำไม่ได้ว่าได้ลงและยังเนี่ยนะคะแต่ว่าก็เอามาทบทวนกันฟังกันเพลินๆกันต่อไปนะคะ แล้วถ้ามีอะไรเนี่ยนะคะก็ลองฝึกวิเคราะห์เองนะคะเพราะว่าไม่สามารถตอบได้หมดจริงๆค่ะเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีคอมเมนต์มาถามเกี่ยวกับเรื่อง การวิเคราะห์เนี่ยแหละค่ะว่าอันนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้จะแปลว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเยอะจริงๆนะคะมันหลายคลิปนะคะที่ลงไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสติในการดำรงชีวิต ขอให้แคล้วคลาดจากโรคระบาดกันนะคะขอให้ทุกท่าน อยู่แบบ ปลอดภัยนะคะแล้วก็อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะ สวัสดีค่ะ